สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาหา ไปเวียงสามาแวะมาหาเพื่อนมาสวน อะไรเดีย อ่ะ ทุเรียนนี่เดี๋ยวนี่เพื่อนๆก็จะ ไป เอาเคมีไปพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วครับเพราะช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนนะโดยปกตินะครับผมก็ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยพ่นไม่ได้เพราะว่าดินมันแห้ง พอให้ดินมันให้หญ้ามันคุมดินบ้างเป็นบางส่วน หญ้าขนาดนี้จริง ๆ แล้วก็ไม่ต้องพ่นก็ได้นะ ผมว่านะ รอมันสูงสักหน่อยก็ค่อยว่ากันนะแต่ก็ นี่ผสมไปแล้วเพื่อนผสมไปแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน เพราะว่ามันจะได้คุมดินบ้างนะเพื่อนๆคุมดินหน้าฝนมันพอดินดูแล้วดินมันลูกรังนะครับคุณผู้ชมดินลูกรังมากนะ ผมยังไม่กล้าออกจากร่มออกจากแดดแล้วเนี่ยร้อนมากครับเพื่อนๆนี่ ก็ต้นโตเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ทุเรียนของเพื่อนเนี่ยที่อยู่อำเภอเวียงสาเนี่ย โตเหมือนกันนะครับและถือว่าแต่งกิ่งดีนะครับนี่แต่งกิ่งดีนี่ผมอยู่ในร่มแล้วนี่สูงประมาณ3 เมตรได้เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะพ่นยาฆ่าหญ้าตรงนี้นะ ถ้าจะพ่นยาฆ่าหญ้าเผาไหม้ก็คงไม่เป็นไรนะไม่ดูดซึมนะก็ รากเขาก็ยังอยู่นะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ